ค่ะคนไกลไปตุ๊กเจโลนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Bacelona Spain นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ ช่วงนี้อย่างที่ทราบกันเจโลอยู่ที่ Bacelona Spain นะคะ ช่วงนี้ได้เห็นแบบว่าคลิปของเจโลบ่อยมากนะคะ เจโลคาดหวังจะได้เจอน้ำพุ น้ำพุเออโชว์น้ำพุเม Magic Fountain นะคะน้ำพุมหัศจรรย์นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าการแสงสีเสียงอลังการมากนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาโชว์กี่โมงกันแน่สับสนมากนะคะ กับตารางการโชว์ ก็ถ้าตามที่กำหนดก็ต้องสามทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ลุ้นกันไปนะคะ หวังว่าเราจะได้ประสักประสักประจักษ์ยานนะคะ ได้ดูน้ำพุ Magic Fountain กันด้วยกันนะคะชมกันไปก่อนนะคะ ชมกันก่อน เราไปนั่งข้างบนนะพี่เนาะ
เดินไปเลยค่ะ
จะได้สวยๆหนูไม่แน่ใจว่าสามทุ่มครึ่งหรือเปล่า
อ๋อจำได้แล้ว อันนี้จำได้แล้วพี่เออพี่เป็นของเอฟแต่แต่ไม่ได้มากลางคืนนะ มากลางวันแล้วเดินไปนั่งอยู่ข้างบนโน้น
อือฮึ ใช่ก็ตรงข้างบนจะสวยมาก
เออนะเอ๊ะแต่คนนั้นเอ๊ะมันชื่ออะไรนะตรงนี้นะ
เนี่ยคนก็รอดูน้ำพุกันนะเนี่ย
ใช่ข้างบนโอ้โหจำได้แล้ว
ก็รอ ก็รอดูกันสิ่งสวยงามมหัศจรรย์นะเนี่ยเราก็รอชมกันนะครับว่าเราเราจะได้แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอยู่ชั้นสองแล้วนะชั้นสอง
เราเราจะชม ชั้นที่คนเขานั่งอยู่ตรงบันไดบันไดสักบันไดหนึ่งอะพี่
ที่ว่าตรงนู้น
แต่ว่ามุมสูงตรงที่ว่าเด็กก็หย่อนขาแต่ว่าเราคงนั่งไม่ได้หรอกตรงนั้นน่าจะวิวดีมากนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ชมกันเลยนะคะหวังว่าจะได้ชมกันนะคะหวังว่าจะได้ชมกันเขาก็น่าจะมีทุกคืนแหละเนาะอยู่ข้างบนมากพี่ข้างบนสวยมากตรงทางเดินน่ะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะนะคะแต่ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ค่ำแล้วนะคะก็จะสู้ในเมืองไม่ได้นะคะในเมืองก็จะเยอะมากนะคะจะเยอะแบบแม่เจ้ามากในเมืองแต่ว่าตรงนี้คือสวยโดยส่วนตัวเราชอบตรงนี้มากที่สุดนะคะใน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 จุดไซ sightseeing ของบาร์เซโลนาเจโรชอบตรงนี้มากที่สุดนะคะตรงนี้จะสวยมากที่สุดเลยนะคะจริงๆเรานั่งตรงนี้ก็ได้นะพี่
ขึ้นสิ
ตรงตรงบนบนอันแรกอะบันไดแรกเนี่ย
อะไรอะน้อง
ข้างบนไหน
นู้นข้างหลังนู้นอ่ะ
มันไกลไปไหมอะ
ไม่ทันไม่ทัน
ตรงนั้นมองไม่เห็นน้ำพุนะพี่ต้องนั่งตรงนี้เราอยู่ตรงนี้คุณพี่สวยสุดแล้วนะคะ อีกนิดแล้วอีกนิดเราจะไม่เห็นนะ อีกนิดเราจะไม่เห็นนะ หรือว่าหรือไม่พี่พี่ไปเดินเล่นก่อนเดี๋ยวหนูนั่งนั่งรอตรงนี้จะดีกว่า โอเคปะ เดี๋ยวหนูนั่งรอตรงนี้ รอรอพี่โดด้วย เราก็นั่งรอกันไปนะคะ เอาเป็นว่านะคะถ้าทางจะรออีกนานนะคะขอ จบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะรอพี่เขาด้วยนั่งนั่งรอก่อน
อ้าวแล้ว แล้ว แล้ว แล้วอะไรนี่แหละอีอีตรงนี้ของของเขาต้องเปิดด้วยนะเนี่ย
ค่ะ เขาต้องไปตรงนี้ไง
แล้วก็ไหลไปถึงข้างล่างเลย
ตรงนี้ก็นั่นเป็นสใช่ตรงนี้คือจุดหลักเลย แล้วมันจะสูงมากสูงเสียดฟ้าเลย
อ๋อจะเอาตรงนี้ใช่ไหม
สูงมากเลยยังไงจบแค่นี้ก่อนนะคะยังไงขอ ติดตามเจโลนะคะคนไทยไปตุกเจโลนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์เจโลด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ